สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ มาพร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับจะมีอะไรบ้างเนี่ยก็คือก่อนไปรับชมฝากพี่ๆกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์เหมือนเดิมให้กำลังใจกันละกันครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เชิญชวนพี่ๆเลยกดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลาลงอัปเดตได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับสำหรับการสั่งซื้อ สอง ช่องทางช่องทางแรกทาง ไลน์ แอด แอด บุญพิทักษ์ แอด บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค เพิ่มเพื่อนกันมาที่ ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลย แล้วก็ช่องทางที่สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก โทรเข้ามาสั่งซื้อที่เบอร์โทรนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ วันนี้จะมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ จี้ทองลงยางานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงยา น้ำหนักรวม เจ็ดจุดห้าเก้า กรัม หน้ากว้างนะครับ สามจุดห้า คูณ สี่จุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท งานสวยแล้วก็เป็นของเก่าแท้ๆน่าสะสมมากๆเลยนะครับ จี้อักษรเก่าชิ้นนี้นะครับ จะถูก ประดับนะครับด้วยนกเป็ดน้ำคู่ แล้วก็อักษรจีนเนี่ยจะมีความหมายที่ดีมากๆเลย ความหมายฮกลกซิ่วนะครับ มีโชคลาภ ความโชคดี มีเงินมีทอง มียศถาบรรดาศักดิ์ แล้วก็มีอายุยืนยาวนะครับ สำหรับพี่ๆที่ชอบสะสมงานเก่าชิ้นนี้น่าจะเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่น่าสะสม สามารถที่จะหยิบมาใช้นะครับ ใส่ติดคอใส่เอาเคล็ดได้ในทุกๆวันครับ แหวนโกเมนสีส้มสเปซไทป์ประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วยโกเมนสีส้มหรือสเปซไทป์นะครับ ประดับเพชร สามสิบ เม็ดรวม หกสิบสี่ ตังค์ น้ำหนักรวม เก้าจุดเก้าศูนย์ กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบห้า ราคาขาย สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท งานสวยมากๆเลย แล้วก็น่าสะสมมากๆ โกเมนสีส้มหรือสเปซไทป์เป็นอัญมณีมีค่ามีราคานะครับ แล้วก็หายากสำหรับสีส้มๆแบบนี้ สวยงามลงตัวด้วยตัวเรือนทองนะครับ ทำเป็นแบบพ่นทรายนะครับ ด้านบนแล้วก็ประดับด้วยเพชร ขาวแล้วก็เล่นไฟดี ชิ้นงานสวยสมบูรณ์ใส่แล้วเต็มหน้านิ้ว สเปซไทนะครับ เราใส่เอาเคล็ดช่วยเสริมนะครับ ช่วยแก้ในเรื่องของการนอนแล้วหลับฝันร้าย หรือว่าแก้ในเรื่องของสภาพจิตใจสำหรับพี่ๆนะครับที่มีความอ่อนแอในสภาพจิตใจสามารถที่จะใส่สเปซไทนะครับ เพื่อช่วยพลังแล้วก็แก้ไขทำให้เรามีความสมดุลทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจได้อีกด้วย งานดีใส่เต็มหน้านิ้วมากๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรรอบงานกลนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นทองคำขาวด้วยครับ ประดับเพชร เก้าสิบหก เม็ดรวม หนึ่งจุดสี่หนึ่ง กะรัต น้ำหนักรวม แปดจุดห้าแปด กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายเพียง สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ที่พี่ๆเห็นนะครับ ไม่ใช่เมจิกหรือมายากลแต่อย่างใด แต่เป็นดีไซน์ของเขาสามารถที่จะใช้เป็นแหวนนะครับ แล้วก็ปรับออกมาใช้เป็นจี้ได้อีกด้วย ในชิ้นงานเนี่ยประดับด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟตำหนิน้อยนะครับ งานเก๋มากๆ เป็นอีกหนึ่งงานจิวเวลรี่ที่มีดีไซน์แตกต่างแน่นอนครับ เนี่ยฮะ สามารถที่จะปรับเลื่อนขนาดแล้วก็ใช้เป็นจี้ได้ ในส่วนของแหวนนะครับ จะได้ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ย้ำอีกทีนะครับว่าใช้เป็นแหวนเนี่ยอาจจะต้องใส่พอดี เพราะว่าไม่สามารถปรับเพิ่มหรือว่าลดขนาดได้ครับ หน้าแหวนก็กำลังสวยเห็นชัดเจน เป็นงานจิวเวลรี่เก๋ๆที่น่าซื้อแล้วก็น่าใช้มากๆ ในส่วนของราคานะครับ ต้องบอกเลยว่าถูกมากๆ แล้วก็คุ้มมากๆเลย ถ้าพี่ๆชอบงานจิวเวลรี่งานที่มีดีไซน์เก๋ๆชิ้นนี้ไม่อยากให้พลาดเลยครับ ปรับเป็นจี้ก็จะใส่ได้นะครับ หน้ากว้างประมาณนี้นะครับ ก็ดูเป็นงานเก๋ๆนะครับ ที่ใช้งานกันได้บ่อยๆ ซี เอฟ เลยครับ แหวนเรือนพุ่มประดับ Black Star งานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองเคงานเก่าประดับด้วย Black Star แล้วก็น้ำหนักรวมนะครับ จะอยู่ที่ หกจุดห้าหนึ่ง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบหกจุดห้า ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถูกคุ้มมากๆเลยนะครับ เป็นของเก่าอีกด้วย สภาพแบบเดิมๆเลย สภาพดีนะครับ เรือนพุ่มด้านบนเนี่ยจะทำเป็นเรือนพุ่มฉลุลาย ประดับด้วย Black Star นะครับ ซึ่งเป็น Sapphire อย่างหนึ่งที่มีราคาแล้วก็ความหมายดีใส่เอาเคล็ดช่วยเสริมนะครับ ตำแหน่งหน้าที่การงาน อำนาจ แล้วก็บารมีในด้านต่างๆ งานนะครับ อยู่ในสภาพดีได้ความเก่าแล้วก็ได้เรือนพุ่มที่เห็นแบบชัดเจนเลย แหวนเก่าแบบนี้คลาสสิก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานที่มีเสน่ห์นะครับ สำหรับพี่ๆที่รักแล้วก็สะสมในของเก่าวงนี้อยากให้มีไว้จริงๆ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ จี้ดอกไม้เพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ แปดสิบ ตังค์แบ่งเป็นเพชรเม็ดย่อนะครับ จะเป็นเพชรซี่เกลี่ยมลูกโลกนะครับ แบบไม่รองซับขนาดประมาณ สี่สิบสี่ ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก สิบแปด เม็ดรวม สามสิบหก ตังค์ น้ำหนักรวม หกจุดหนึ่งหก กรัม หน้ากว้าง หนึ่งจุดเก้า คูณ สองจุดสอง เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท งานน่ารักราคาถูกมากๆ แล้วก็ได้เพชรเม็ดใหญ่อีกด้วยนะครับ ชิ้นงานอยู่ในสภาพที่ดีเป็นเรือนดอกไม้ เกสรดอกไม้เนี่ยจะประดับด้วยเพชรซี่เกลี่ยมลูกโลกเม็ดใหญ่จริงๆเลย แวววาวดีนะครับ แล้วก็ตัวเรือนอยู่ในสภาพดี ขนาดหน้ากว้างของจี้ก็กำลังสวยใส่กับโชเกอร์ หรือสร้อยคออิตาลีน่ารักน่ารักก็ได้ครับ กำไลทับทิมพม่าดิบงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประดับด้วยทับทิมพม่าดิบนะครับ น้ำหนักรวม หนึ่งห้าจุดหนึ่งหนึ่ง กรัมนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มมากๆ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถูกแล้วก็คุ้มมากๆเลยสำหรับของเก่าแล้วก็ได้พลอยดิบอีกด้วยนะครับ ตัวก้านกำไลนะครับ จะมีการแกะลวดลายเนี่ยโดยรอบได้อย่างสวยงามเป็นสไตล์นะครับ แล้วก็ฝีมือของช่างเก่าแท้ๆ สภาพโดยรวมของตัวเรือนไม่บุบบี้สภาพดีครับ แล้วก็ตัวล็อกนะฮะ ตัวล็อกก็พร้อมใช้งานดี ความพิเศษนะครับ เอ่อ ของตัวกำไลเนี่ยจะอยู่ที่ได้ ตัวทับทิมพม่าดิบสีชมพูหวานๆฉ่ำๆแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ใส่ขึ้นข้อมือเนี่ยดูความระยิบระยับของพลอยทับทิมพม่าสิครับ สวยจริงๆ ที่สำคัญเลยเป็นพลอยดิบ สวยแบบธรรมชาติดั้งเดิมเลย สีแบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นพลอยดิบที่ถือได้ว่าสวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ ใส่ยังไงก็ดูดีครับ สำหรับงานเก่าแล้วก็เป็นงานทองประดับพลอยสวยๆ ใช้งานกันได้บ่อยๆ ราคาคุ้มจริงๆ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ จี้กระเช้าเพชรนะครับ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ประดับด้วยทับทิมพม่ากับบุษราคัมทรงเจีย ประดับเพชร สามสิบหก เม็ดรวม เจ็ดสิบหนึ่ง ตังน้ำหนักรวม สามจุดเก้าสอง กรัม หน้ากว้าง หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ราคาขาย สามห หมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานน่ารักแล้วก็หวานมากๆเลยสำหรับชิ้นงานนี้นะครับ ตัวเรือเนี่ยทำเป็นรูปกระเช้าแล้วก็ถูกประดับประดาไปด้วยอัญมณีทั้งทับทิมพม่ากับบุษราคัมซองเจีย สีหวานแล้วก็ดูน่ารักลงตัวมากๆสำหรับตัวเรือนแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเวลาใส่ขึ้นหูนะฮะจะได้ขนาดประมาณไหนเนี่ยครับ ใส่ขึ้นหูเห็นชัดแบบนี้เลยเนี่ยครับ ใส่แล้วดูดีนะครับ ดูมีดีเทลแล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานจิวเวลรี่เลยที่มีดีไซน์ที่ดูสวยหวานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้นะครับได้กับในหลายๆโอกาสด้วยกัน งานน่ารักมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งงานดีไซน์นะครับที่อยากให้พี่ๆมีไว้สำหรับพี่ๆที่ชอบงานหวานๆครับ แหวนเพชรเรือนทองฉลุลายนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ตังแบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับ หนึ่ง เม็ดขนาดประมาณ ยี่สิบห้า ตัง แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก สามสิบ เม็ดรวม สี่สิบเจ็ด ตัง น้ำหนักรวม สี่จุดแปดสอง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถูกมากๆเลย รีบ เอฟ มาได้เลยนะครับ ชิ้นงานเนี่ยนอกจากราคาที่ถูกแล้วก็คุ้มมากๆแล้วนะครับ ยังได้ชิ้นงานสวยมีความละเอียดในตัวเรือนอีกด้วย ตัวเรือนฉลุลวดลายนะครับ ในส่วนของด้านข้างประดับด้วยเพชรนะฮะ ขาวแล้วก็เล่นไฟดี เพชรเม็ดยอดนะครับ วัดจากหน้าเพชรเนี่ยตกเม็ดละประมาณ ยี่สิบห้า ตังค์ ขาวเล่นไฟดี ตำหนิน้อยนะครับ แล้วก็หน้ากว้างของแหวนเหมาะมากๆเลยกับการใช้งานแบบใส่ติดนิ้วครับ พี่ๆที่อาจจะเป็นข้าราชการเป็นครูนะครับ หรือแม้กระทั่งทำงานเป็นพนักงานนะครับในบริษัทต่างๆที่เน้นความเรียบร้อยนะครับ ในการใช้งานแล้วก็ชอบเครื่องประดับที่ซื้อแล้วนะครับ ใส่ได้บ่อยๆ ใส่ติดนิ้วใช้ได้ในหลายๆกิจกรรม วงนี้อยากแนะนำมากๆ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ ข้อมือเบี้ยไหมทองนะครับ ตัวเรือนะฮะจะเป็นนาค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะถูกประดับด้วยเบี้ยไหมทองนะครับ น้ำหนักรวม สี่สิบสี่จุดสามเจ็ด กรัมนะครับ ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มมากๆ เพียง สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถูกแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะครับ ชิ้นงานเนี่ยประดับด้วยเบี้ยไหมทองเม็ดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เส้นไหมเนี่ยแต่ละเม็ดเนี่ยชัดสวยมากๆ ไหมทองเป็น เครื่องประดับนะครับที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนแห่งความโชคดี มีความเชื่อว่าถ้าเรากำลังมีโชคนะครับ เราใส่ไหมทองเนี่ยเส้นไหมของเขาเนี่ยก็จะขึ้นมากยิ่งขึ้นตามโชคลาภที่เรากำลังจะได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเรือนเนี่ยเป็นตัวเรือนเก่าประดับเกาะนะครับด้วยนาคงานสวยใส่แล้วเต็มข้อมือแบบนี้เลย ใส่ยังไงก็สวยแล้วก็เด่นมากๆครับ นอกจากนี้ยังใส่เอาเคสช่วยเรียกความโชคดีเรียกโชคลาภได้อีกด้วย พี่ๆที่ชอบงานที่มีดีไซน์เก๋ๆนะครับ ข้อมือเบี้ยไหมนาคเนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากๆ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนบุษราคัมประดับเรือนเพชรดอกพิกุลนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ สิบสี่ เค นะครับ แล้วก็ประดับด้วยบุษราคัมบางกะจะนะครับ ขนาดถึง สองจุดหกห้า กะรัต ประดับเพชร สิบสอง เม็ดรวม แปดสิบสี่ ตัง น้ำหนักรวม สี่จุดสามแปด กรัม ขนาดแหวน หกสิบสอง ราคาขายเพียง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท สวยแล้วก็น่ารักมากๆ ชิ้นงานนะคะประดับด้วยบุษราคัมบางกะจะสีเหลืองนะคะ เป็นสีเลมอน สวยแล้วก็ประกายดีไฟดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็จะถูกประดับด้วยเพชรเม็ดใหญ่ ตัวเพชรนะครับวัดหน้าเพชรได้ตกเม็ดละประมาณ เจ็ด ตังเลยนะครับ ขาวเล่นไฟตำหนิน้อย สวยสมบูรณ์แล้วก็เป็นดีไซน์แบบคลาสสิกเป็นเรือนดอกพิกุลแบบนี้ใส่ง่ายครับ พี่ๆที่อาจจะกังวลว่าเอ๊ะ ขนาดแหวน หกสิบสอง สามารถปรับลดขนาดได้หรือเปล่า สามารถปรับลดขนาดได้หลายเบอร์เลยครับ แล้วก็ในส่วนของตัวก้านตัวเรือนเนี่ย ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน อันนี้ใส่เทียบขนาดนะครับ กับนิ้วต้นก็จะได้หน้ากว้างประมาณนี้ เห็นไหมครับ เห็นออร่า เห็นประกายของบุษราคัมนะครับ ไฟดี น้ำดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพชรยังเห็นเป็นเม็ดชัดเจนแบบนี้เลย แหวนบุษราคัมสีเหลืองเลมอนแบบนี้นานๆได้มาที กด ซี เอฟ ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่ เมตตานะครับ ต้นกับนิกด้วยดีตลอดมาเลยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจกันและกันไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องรวมถึงนะครับ พี่ๆที่ ซี เอฟ สั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์นะครับ แล้วก็พี่ๆที่มาเลือกชมสินค้ามาซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านครับ วันนี้ต้นกับนิกขอลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ เรามาพบกันอีกทีกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย